สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับเจอกันกับผมและเช่นเคยครับทุกคนครับอาจจะมีเสียงดังจากเครื่องจักรที่กำลังทำงานอยู่ฝั่งนู้นนะครับประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร จะเป็นรถเกี่ยวข้าวครับ รถเกี่ยวข้าวในตอนนี้มันก็ทำงานกัน บ้านผมเนี่ยนะครับบ้านสวนตรงนี้มันก็จะล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาใช่ไหมฮะแปลงนาแปลงข้าวกันเนี่ยเขาจะเริ่มเก็บเกี่ยวกันไปน่าจะประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์คงจะโล่งกันหมดนะครับอากาศนี้ก็เริ่มที่จะเย็นลงไปเนาะสุดสัปดาห์นี้ไม่มีเกมการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนะครับลาสเวกัสจะมาเจอพวกเราในสุดสัปดาห์ต่อไปแต่มี MotoGP ที่เซปังเซอร์กิตในมาเลเซียนะครับ มีเพื่อนๆบางท่านนะครับที่ติดตามผมทั้งสองช่องเลยนะครับดู F1 จากที่นี่แล้วก็ไปแจมด้วยนะครับในช่อง Biker Man คนรัก MotoGP ซึ่งเมื่อคืนก็มีการไลฟ์สดวันนี้จะมีอีกนะครับประมาณสักสองทุ่มไม่เกินนี้นะฮะใครที่อยากจะไปคุยตามจริงแล้วเป็นช่องที่คุยเรื่อง MotoGP ก็จริงนะครับแต่ใครเปิดประเด็นเรื่องของ F1 มาผมก็จะคุยผมก็จะเล่านะครับบรรยากาศสดๆนะครับในคืนนี้ถ้าว่างถ้าสะดวกก็ลองไปเจอกันได้นะครับใน YouTube ช่อง Biker Man นะครับไม่เกินสองทุ่มเนาะ แต่วันนี้นะครับเรื่องราวที่จะหยิบยกมาเล่ามาคุยกับเพื่อนๆเราจะพูดถึง Sergio Perez ครับนักแข่งของ Red Bull Racing นักแข่งหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะนักแข่งจอมเก่าชาวเม็กซิกันซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็น่าจะผ่อนคลายพอสมควรนะ กับหลายสิ่งหลายอย่างที่ถาโถมกันเข้ามาตั้งแต่ที่สิงคโปร์นู่นนะครับไล่เลียงกันมาแล้วก็เกิดข่าวล่ำข่าวลือต่างๆมากมายว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไงกับ Red Bull สัญญามีอยู่แต่ ข่าวลือไม่เว้นในแต่ละวันนะครับว่าเดี๋ยวจะดึงคนนั้นมาเดี๋ยวจะดึงคนนี้มาแทนเดี๋ยวจะอะไรต่างๆมากมายก่ายกองที่เกิดขึ้นแต่นะครับสุดท้ายแล้ว เชโก้เองนะครับก็ฝ่าฟันวิกฤตตรงนั้นมาได้จนนะครับตอนนี้เราจะตั้งคำถามกันเข้าไปว่าตกลงแล้วนะฮะถ้าผลงานออกมาในแบบนี้เนี่ยเขาก็ควรที่จะมีพื้นที่อยู่ใช่ไหม ข่าวลือทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องปัดตกไปใช่ไหมวันนี้คริสเตียนฮอร์เนอร์นะครับผู้ซึ่งบินมาเมืองไทยมาประเทศไทยไทยแลนด์แดนสยามเมื่อ วันก่อนเนี่ยผมไม่ก็ไม่รู้ว่ามาอะไรเนี่ยนะครับแต่นั้นจะไม่ได้พูดถึงเกริ่นเฉยๆให้ฟังเฉยๆคริสเตียนฮอร์เนอร์ก็ออกมายืนยันนะฮะรอบที่แปดสิบแปดละเออถ้าผมจะนับไม่ผิดนะ บอสก็บอกว่าออกมาบอกว่านะครับก็คือยังเรื่องของอนาคตของของ Perez เนี่ยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นเขามีสัญญาอยู่เขาก็ต้องอยู่กับเรา นะแล้วก็กล่าวชื่นชม Perez นะครับว่าสามารถจะจัดการกับสถานการณ์ความกดดันได้ดีปรบมือให้เลยนะครับ ในความกดดันต่างๆที่เข้ามาแล้วเนี่ยแหละเชโก้ตัวจริงจะต้องเป็นแบบนี้นะครับเขายังคงเป็นนักแข่งที่แข็งแกร่งอยู่อะไรทำนองนั้นนะเพราะว่าสิ่งที่เรา สับสนนะครับกับท่าทีของทาง Red Bull ก็คือข่าวลือที่ออกมาว่าถ้าสมมุติไม่สามารถจะรักษาตำแหน่งรองแชมป์โลกได้เนี่ย บางทีอาจจะเรียกว่า อาจจะมีการเอาคนอื่นเข้ามาแทนไหมอะไรอย่างนี้นะครับนั่นก็คือข่าวลือที่ที่ตามที่ที่ออกมาตลอดเลยนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนการแข่งขันโดยเฉพาะในเม็กซิโกก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำนะครับยิ่งมาตอกย้ำในเม็กซิโกนะฮะในบ้านเกิดที่ Perez นั้นฟอร์มไม่น่าประทับใจนะครับอ่าแฟนๆที่นั่นก็ผิดหวังกันใหญ่เลยเนี่ยแต่คริสเตียนฮอร์เนอร์ก็บอกนะฮะว่าคือไอ้เรื่องเรื่องเงื่อนไขที่ว่าเขาจะไม่ได้ไปต่อเนี่ยคือต่อให้ไม่สามารถที่จะรักษาตำแหน่งรองแชมป์โลกได้เนี่ย ก็ยังคงไม่เอามาคิดนะครับ ฮอร์เนอร์บอกว่ามีกรณีเดียวนะครับที่เขาอาจจะลงสนามให้กับเราไม่ได้เนี่ยก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของอะไรเท่านั้น เพราะว่าเขายังคงมีสัญญาอยู่เราก็พร้อมจะสนับสนุนเขาเต็มที่ในจุดนั้น นั่นก็คือสิ่งที่บอสยืนยันออกมา อ่าแล้วถ้าข่าวลือมันมาจากไหนอะเออนะครับหรือว่าจะมาจากอีกคนนึง ใครอะด็อกเตอร์ไหม <laughs> ตกลงใครเล็กใครใหญ่กว่าเนี่ยนะฮะเออถ้าฮอร์เนอร์บอกนะครับ หัวหน้าทีมยืนยันบอกว่าโอเคยังอยู่ไม่ได้ไปไหนหรอกสัญญงสัญญายังมีแล้วจะเอาเขาไปไหนล่ะ นะแต่ด็อกเตอร์จะเป็นยังไงล่ะอ้าวก็คงจะความเห็นคล้อยตามกันนะครับคงคงไม่มีไม่มีอะไรมากมายหรอกผมว่านะ ในสถานการณ์ในตอนนี้มันก็แน่นอนนะครับว่าความเห็นมันออกมาในวันที่ มันเปลี่ยนไปไง ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้มองแบบนี้ไงแต่พอทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะ พูดให้ความเห็นไปในอีกแบบหนึ่งได้ใช่ไหมล่ะกับส่วนต่างในตอนนี้เท่าไหร่นะสามสิบ กว่าแต้ม เออผมก็จำตัวเลขไม่ได้ชัวร์ขออภัยนะครับ แต่มันมันค่อนข้างที่จะอยู่รอดปลอดภัยพอสมควร ตอนนี้แค่ใช้คำว่าประคอง โยน ความกดดันออกไปได้โอ้เยอะพอสมควรนะครับ ในตอนนี้เนี่ยนะ ในวันที่คู่แข่งเองก็เพลี่ยงพล้ำนะครับท่านเซอร์ในวันที่รถ Mercedes ก็เพลี่ยงพล้ำ ในตอนนี้มันก็เลยยิ่งชัดเจนแล้วยิ่งสนามต่อไปในลาสเวกัสเป็นสนามที่เรียกว่าเป็นสนามความเร็วสูงอ่ะเออจะมองแบบนั้นนะฮะดังนั้น อาร์ บี สิบเก้า ก็คงจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ได้ประโยชน์จากสมรรถนะรถนะครับถ้า character ของสนามที่เน้นแรงเน้นเร็วในแบบนี้เนี่ยนะครับมันมันมันก็มีโอกาสนะฮะที่เชโก้จะปิด job นะครับก็คือลดความกดดันไม่ต้องไปชิงดำกันตั้งในสนามสุดท้ายมันจะกลายเป็นเรื่องที่ที่ที่ยากลำบากขึ้นไปอีกผมว่าเขาคงจะต้องแผนก็คงจะมาประมาณนี้แนวนี้ใช่ไหมฮะ แต่สิ่งที่ ผมเชื่อว่าเป็นแฟนนะครับก็คงจะเฝ้ารอว่ามันจะมีสอง step นะ มันจะมีสอง step ซึ่ง ใครก็แล้วแต่ใน Red Bull Christian Horner หรือว่าด็อกเตอร์ก็ไม่เคยพูดถึงแบบชัดเจนแบบ อะไรสักทีหนึ่งก็คือสอง step ที่ว่าเนี่ย step แรกอยู่ให้ครบสัญญาซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะฮะไม่ต้องเอาใครมาทดแทนทั้งนั้นแหละคิดว่านะครับ step ที่สองก็คือจะได้ไปต่อไหม นี่ต่างหากแหละฮะ คนที่มารออยู่ก็คือเลียมลอสันเนี่ยนะครับนั่นก็คืออาจจะเป็น รายชื่อที่พวกเราจะเชื่อมโยงกันไปว่าถ้าในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเชโก้เนี่ย อ่าก็อาจจะต้องเสียตำแหน่งเสียเก้าอี้ตรงนี้ไหม อาจจะมี ปากคำมาจากทางด็อกเตอร์ทางอะไรนะครับที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าโอเคล่ะเมื่อถึงวันหนึ่งเชโก้เขาก็เป็นนักแข่งที่เรียกว่าอายุมากมีครอบครัวมีอะไรต่างๆมีความรับผิดชอบที่มันแตกต่างออกไปซึ่งอาจจะไม่เหมือนนักแข่งรุ่นน้องนักแข่งหนุ่มๆนะครับที่ยังอาจจะไม่มี ไม่จำเป็นต้องมารับผิดชอบหรือว่าอะไรเรื่องราวไม่ต้องมาคิดอะไรถึงตรงนี้เนี่ย อันนั้นก็คืออาจจะเป็นสัญญาณแรกๆนะครับที่ดรเองแกก็เคยบอกเคยพูดมา แต่ถ้ามองดูความพอใจของเชโก้อันนี้เรายังไม่ได้ทราบนะครับ ผมก็ยังยังยังไม่ได้ยินหรือว่าอาจจะมีแล้วผมอาจจะไม่ไม่ไม่รู้เฉยๆว่า เขาวางแผนให้ตัวเองระยะยาวไว้ยังไงบ้างหรือว่าเขาจะวางแผนแบบปีต่อปี หรือว่าจบจาก Red Bull ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็คือ retire ไปเลยอะไรอย่างนี้ไหม เขาอาจจะพอใจแค่ตรงนี้ว่าโอเคเขาเขาเลยไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรนะครับเขาซีเรียสอยู่อย่างเดียวก็คือ ไม่ต้องโดนใครมามา แย่งเก้าอี้ในปีหน้าอะไรอย่างนี้ไงแต่ถ้าภารกิจของเขาตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก็คือเก้าอี้ยังเหนียวตามสัญญาเขาก็คงจะวางแผน retire เองหรือเปล่าไอ้ตรงนี้ผมผมไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมองยังไงฮะมองว่านักแข่งจอมเก่าชาวเม็กซิกันคนนี้เขา ยังคงอยากจะไปต่อหลังปี สองพันยี่สิบห้า ไหม สัญญาเขาจะหมดปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ ครับถ้าอยากอยู่ต่อก็คือ Red Bull จะเอายังไงจะว่ายังไง อะไรอย่างนี้ไง เพราะว่าถ้ามองดูในตรงนี้จริงๆแล้วองค์ความรู้ต่างๆวิงแมนอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะมาช่วยเหลือกันเพื่อจะสนับสนุนอีกคนนึงให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ดูเหมือนมันจะไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งจำเป็นแล้วในปีหน้าถ้าวิเคราะห์กันตามตรงใช่ไหมฮะ เรื่องของรถแข่งเอ่ยเรื่องของ แม็กซ์เวอร์สตัปเปนนะครับที่ตอนนี้ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีตรงนั้นแต่กลายเป็นว่า Red Bull เองคงจะต้องวางแผนว่าจะต้องมีตัวตายตัวแทนของแม็กซ์ซึ่งจะต้องเป็นนักแข่งที่อย่างน้อยอายุต้องน้อยกว่าแม็กซ์เนี่ยประมาณสักสามปีสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่จำเป็นที่ต้องเอาคนที่เก๋าเกมมาให้หรือว่าคนที่เท่าๆกัน ซึ่งในตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นใครผมจะไม่ได้ก้าวล้ำไปตรงนั้นเยอะนะครับเราจะพูดถึงเรื่องราวของเชโก้อย่างเดียวใช่ไหมล่ะเอานะครับแฟนๆก็เท่าที่ผมดูเนี่ยก็คงจะมีหลายคนนะครับที่ก็ให้กำลังใจกันตรงๆล่ะอ่าชื่นชอบเขานะครับชื่นชอบในบทบาทของวิงแมนครั้งหนึ่งที่เขาเคย พานะครับเป็นเขาเรียกว่า มีส่วนร่วมมากๆเลยแหละนะฮะที่ทำให้เวอร์สตัปเปนเนี่ยล้มเมอร์เซเดสได้ อันนั้นก็คือ ก็จะถูกพูดถึงนะครับว่าหนึ่งในนั้นก็คือเป็นเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเชโก้นะอะไรอย่างนี้ไงแต่แฟนๆอีกกลุ่มนึงอาจจะอาจจะคิดตรงกันข้ามอาจจะแอบแช่งว่าโหแบบขอให้ไม่มีเก้าอี้นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือผมก็จะเห็นอยู่ว่า อาจจะมองนะครับว่าเชโก้เคยทำนู่นทำนี่อะไรยังไงไหมคือไม่ประทับใจนะคนมันไม่ชอบไม่ประทับใจนะครับก็คือมันก็จะมีเหตุผลมายกแต่แต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมประเมินดูเพื่อนๆนะครับแม้ว่าจะไม่ชอบไม่เชียร์นักแข่งคนไหนก็แล้วแต่เนี่ยส่วนมากพวกเราแทบจะนะครับแทบจะไม่เลยนะครับที่จะมาหยาบคายใส่กันเราก็อาจจะมีการแซวกันรับกันอะไรนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอไม่ได้ใช้คำหยุ่งคำหยาบอะไรต่างๆผมก็ว่าโอเคนะครับอ่ะดังนั้นนะครับก็คงแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับล่วงหน้าเลยนะสำหรับแฟนๆของเชโก้ผมว่าอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนนะครับกับตรงนี้นะครับสัญญาครบแต่สเต็ปที่สองเนี่ยจะได้ไปต่อยังไงผมไม่ทราบผมไม่รู้แล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับคนที่แช่งเขาอ่านะครับอืมก็คือคงจะแช่งไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้มีอะไรยังไงกันบ้างเนาะเอานะครับทุกคนนะครับเรียนเชิญนะครับในคืนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะออกอากาศก่อนหรือว่ายังไงนะว่าผมจะไปไลฟ์สดใน YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับก็คือคุยเรื่องของ MotoGP หลักๆแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดประเด็นเรื่องของ F1 นะครับคุยกันหรือใครที่ติดตามทั้งสองช่องทางอยู่แล้วนะครับทั้งสองล้อทั้งสี่ล้อก็ประมาณสักไม่เกินสองทุ่มนะครับช่องไบเกอร์แมนคนรัก MotoGP นะครับหรือใครจะติดตามการแข่งขัน MotoGP ก็ติดตามเพจ Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ก็จะลงรายละเอียดต่างๆกันเอาไว้ในตรงนั้นนะครับลองเปิดใจไปดูกันผมว่าก็สนุกไม่แพ้กันนะครับสำหรับสองล้อวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ